ชมตัวนี้ก็ เอาเหยื่อลุงใหญ่มา test กัน ก็ไม่ค่อยมีเวลา test ให้ลูกน้อง test เดี๋ยวนี้มา test เอง ก็จะเป็นสีตามนี้ฮะเดี๋ยวจะสุ่ม test ดูเดี๋ยวดูเลย อ่ะดูสีเขียวก่อนละ ดูครับตัวสีเขียวตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวดู action มัน โอเค ไปกันเลย ครับ สับทีทุกตัวครับ โอเค ถ้าตัวไหน ไม่ที่ ไม่ที่จริงไม่ดีจริงเราก็คัดออกครับ อ่าโอเคตัวนี้ถือว่าผ่านแล้ว ไปดูตัวต่อไป ตัวต่อไปสีเหลืองนะนี่ ยังไม่ไหม้อยู่เลยนี่ไม่ได้เมคนะฮะยังไม่เคยตีเลยนะ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ผ่านกันตรงนี้นะฮะ <laughs> คิว ซี เลย คิว ซี ลุงใหญ่มาเองวันนี้ ไปดู ตกถึงน้ำปุ๊บหมุนปั๊บสับมาเลยครับ สับกระจายที่ที่อย่างนี้ มีที่เดียว ดูครับ โอเค ตัวต่อไปเลย เทสไปเรื่อยๆฮะไม่มีเมค สีเหลืองไปแล้วอ่ะสีดำแล้วกัน สีดำสีนี้ไม่อยากพูดถึงเลยฮะ ก็ไม่อยากพูดถึงไง <laughs> ก็ดู action มันเอา โอเค ดูครับ เฮ้ยตัวนี้ตบหนักหน่อยวะ โอ้ย โอเคครับผ่านไปแล้ว สีดำดูตัวเหยื่อลอยน้ำนะฮะ ตัวเหยื่อลอยน้ำ โอเคครับทำจากไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีไม้ครึ่งพลาสติกครึ่งไม่มีครับ <laughs> ไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูสีไหนดีตัวไหนกัน ตัวไหนก็ได้หยิบมาเลย แล้วหยิบตีแล้วตัวนี้นะ นี่ฮะสีเหลือง โอเค เดี๋ยวดูให้เห็นกันจ้าๆครับท่านผู้ชม ดูกันจ้าๆครับ สีเหลืองครับ ถ้าตัวไหนไม่ที่สับไม่ดี แค่สับแต่ไม่เจ๋งเราก็คัดออกครับ เราไม่เอาไปให้ประชาชน ใช้อย่างแน่นอนนะ ดูครับ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กบลุงใหญ่ ผลงานจากคนไทยครับฝีมือคนไทย งานไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีหลอกกันแน่นอนครับได้ผลจริงครับ จากประชาชน ตัดสินเองครับ ครับขอบคุณครับ